นเนอร์เนี่ยรอดป้อนนักมวยอาชีพเนี่ยวันหนึ่ง4 คน 5 คน
อืม
เขาก็เหนื่อยแล้ว
ใช่
แล้วบางทีเราว่างเนี่ยเราก็มีน้ำใจขึ้นไปสอนให้เขา
ใช่ครับ
ครับ
ว่าเราเป็นการแบบช่วยเขาดีกว่าไม่ใช่แบบช่วยไปเอาอันนี้
ใช่เป็นการ มันเหมือนก็เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับเทรนเนอร์แล้วก็
แบ่งเบาภาระให้เขาใช่
อีกอย่างมันเป็นการทำชื่อเสียงให้กับค่ายของเราด้วยยิมของเราด้วย
ค่ายเรามันจะได้แบบไปรอดไงเพื่อน
ใช่ครับ
ช่วงนี้โควิดด้วยนะ
ใช่ครับ
เราช่วยอะไรช่วยได้ก็ต้องช่วยกันนะ
ใช่ครับมันตอนนี้มันถามว่าเห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ตัวไม่ได้อะ
สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาสัมภาษณ์ พระจันทร์ฉายนะครับว่าเริ่มชกมวยตอนเท่าไหร่แล้วก็ชื่อพระจันทร์ฉายใครเป็นคนตั้งให้ ตอนนี้มาสัมภาษณ์แบบ real time เลยอันนี้มาสัมภาษณ์ที่ห้องพระจันทร์ฉายกันนะครับสวัสดีครับพระจันทร์ฉาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ทุกคนครับผม
เพื่อนเริ่มชกมวยนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เพื่อน
ก็ผมเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ5 ขวบครับผม
5 ขวบแล้ว
ครับผมครับ
แล้วชื่อพระจันทร์ฉายนี่ที่มาของชื่อพระจันทร์ฉายเป็นมาไงครับ
ก็ที่มาของจะมีพี่ชายผมก่อนนะพี่ชายผมชื่อตะวันฉายครับ
อ๋อตะวันฉาย
ครับแล้วก็เป็นชื่อพระจันทร์ฉายกับตะวันฉายเนี่ยจะเป็นชื่อที่พระตั้งให้ครับ
อ๋อเป็นชื่อพระตั้งให้
ใช่ครับผม
ตะวันฉายก็สมัยก่อนก็ดังมากนะ
ใช่ครับเป็นตะวันฉายสักเป็นตะวันฉายศักดิ์หิรัญชัยพี่ชายผมเองครับ
เก่งมากนะ อ๋อพี่ชายเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเริ่มชกมวยอายุ5 ขวบใช่ไหม
ใช่ครับ
ชกมวยครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ชนะครับผมก็ตื่นเต้นครับก็เด็กๆครับก็เราก็ยังเด็กอยู่แล้วก็
ชนะ
เราก็ไม่คิดอะไรมากครับต่อยแบบสนุกสนานครับแต่แล้วก็เราได้รับชัยชนะครับ
แต่สมัยก่อนผมดูเนี่ยอ้วนมากนะตอนเด็กนะ
อ้วนอ้วนมากครับอ้วนอ้วนเป็นยางมิชลินครับผม
ใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็โอ้โหหุ่นดีนะ
ก็นิดนึงครับ
ถ้าถามเรื่องมวยเนี่ยตอนนี้ พระจันทร์ฉายเนี่ยถ้าเทียบกันบอลต่อกรนี่หาคู่ชกยากมาก
ก็มันอยู่ผมเราจะไปพูดว่าเราหาคู่ชกได้ยากไม่ได้ก็มันก็อยู่ ที่การอยู่กับที่ว่าแฟนมวยเชื่อถือแล้วก็โปรโมเตอร์เขาจะจัดให้เราครับ
อืม อ๋อแล้วตอนนี้เราค่าตัวเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ค่าตัว150,000ครับผม
โอ้150,000ยืนพื้นเลย
ใช่ครับยืนพื้นครับแต่ว่าช่วงนี้โควิดก็
ก็
8-9 หมื่นครับผมก็ต้องต่อยครับเพราะว่า
<laughs> แล้วแต่นะช่วงโควิดมันก็มีบ้างนะ
ใช่ครับใช่ครับ
<coughs> เราตอนนี้มีรายการได้ข่าวว่าจะไปชกที่ไหนนะครับ
ตอนแรกว่าจะไปชกญี่ปุ่นครับทีนี้เขายกเลิกครับผมยกเลิกจริงๆต้องบินตั้งแต่เมื่อวานครับ แต่นี้ทางนู้นเขายกเลิกเพราะว่า มันระบาดแรงครับ
ระบาดแรงโควิดอันตรายช่วงนี้
ใช่ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ก็เข้าค่ายซ้อมเหมือนเดิมปกติ
ก็ซ้อมมาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วครับ ตั้งแต่ซ้อมกับน้องพวกหยกเพชรครับช่วยน้องหยกเพชรซ้อมอยู่ครับ
โอ้ แล้วสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ชกมวยเราก็ทำอะไรเวลาว่างครับ
ก็ถ้าไม่ชกมวยก็ส่วนใหญ่จะเป็นเลี้ยงไก่เตะฟุตบอลครับ
อ๋อมีเลี้ยงไก่ขึ้นนะงานอดิเรกเอางั้น
ก็ใช่มันคือมันเป็นสิ่งที่เราสบายใจครับผมว่า
สบายใจดีนะ
ใช่ครับ
<coughs> เพราะว่า จากชกมวยไปก็ไปเลี้ยงไก่
ใช่ครับ
บางทีก็ไปหาลูกหาเมียบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับ
แล้ว เราทำยังไงแบบ อะไรอ๋อโทรศัพท์มา
ครับเมียโทรมาครับ
อ๋อเมียโทรมา
เมียโทรมา
แล้ว กว่าที่เราจะขึ้นชกแต่ละไฟต์นี้เรามีการเตรียมตัวไงบ้างครับร่างกายเราถึงได้แข็งแรงแบบ5 ยกนี่ไม่หมดเลยเอาง่ายดีกว่า
ก็ หนึ่งเลยแล้วก็ต้องรู้หน้าที่ตัวเองครับแล้วก็มีวินัย
นี่น้องๆฟังไว้นะครับ
ในตัวเองครับ
มีวินัยหนึ่งมีวินัย
ครับ
สองแล้วก็รู้หน้าที่
เดี๋ยวสัมภาษณ์กันแป๊บนึง
รู้หน้าที่ก็คือแบบเราไม่เคยออกลูกนอกลู่นอกทางอยู่แล้ว
ใช่ถ้าเรามีรายการนะครับหนึ่งนะครับก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนนะครับว่า หนึ่งเลยอาชีพนักมวยเนี่ยคือเราต้องซ้อมมวยอยู่แล้วครับเราก็
ใช่ไม่ต้องซ้อมอยู่แล้ว
ขอนักมวยทุกคนเนี่ยครับรู้หน้าที่แล้วก็มีวินัยตัวเองครับผมไม่ว่าจะการกินการนอนครับทุกอย่างครับเราต้องการส่วนการกินเราก็ต้องเลือกกินครับ
ใช่
การนอนเราต้องพักผ่อนให้เป็นเวลาครับ
เหมือนพูดมาเมื่อใส่ผมนะ
เอ้ย
ก็คือ
ก็
น้องๆแบบใครอยากมีแบบร่างกายแบบนี้เราก็ดูไว้เพราะว่าพระจันทร์ฉายนี่เป็นนักมวยที่อยู่ในค่ายพีเคนักมวยรุ่นพี่ที่แบบเป็นแบบอย่างน้องๆให้แบบอย่างที่ดีให้น้องๆมากนะครับ นักมวยคนนี้ว่า ขยันซ้อมรู้วินัยแล้วก็ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางเลย เราไม่เคยแบบเอาของไม่ดีเข้าร่างกายเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับผมเป็นคนที่ถามว่าผมเป็นคนที่ไม่ผมเป็นคนที่ไม่กินเหล้ากินเบียร์นะแต่ถามว่าผมชอบไหมผมไม่ใช่ผมไม่ชอบนะ
แต่เรากินไม่เป็นใช่ไหม
แต่คือว่า เรากินไม่เป็นครับและอีกอย่างเราชอบเล่นกีฬาด้วยครับ
อ๋อกีฬาอะไรในร่ม
กีฬาในโลกผมเอ้ยฟุตบอลครับก็เล่นหมดเลยครับทุกอย่างครับกีฬานะขอให้เป็นกีฬาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาส
อ๋อฟุตบอล อ๋อ
อะไรตั้งแต่เล่นหมดทุกอย่างครับ
เล่นหมากเก็บได้ไหม
แต่ครับ
แล้วไฟล่าสุดต่อยใครนะ
ไฟล่าสุดผมต่อยไว้กับน้องคมเพชรครับ
ของเพชรก็ผัดกับแพ้ผัดกันชนะมา
ใช่ครับก็ไปแพ้น้องเขาก่อนครับแล้วก็มาแก้มือชนะครับ
เนี่ยตอนนี้ผมได้ข่าวว่าแว่วๆออกมานะแต่ผมก็ไม่ได้อะไรนะได้ข่าวมาเฉยๆนะครับว่ารณชัย
ครับ อ๋อครับผมใช่ประเด็นนี้เป็น
ประเด็นนี้นะ
ประเด็นหลักเลยครับตอนนี้กำลังเป็นประเด็นหลักเลยครับว่าที่ผมไลฟ์สดตอนนั้นที่ผมแบบวันนี้ผมก็ฉุนๆพวกคอมเมนต์ครับแต่ถามว่าผมไปให้ความสำคัญแล้วผมไม่ได้ให้หรอกครับแต่ว่าบางทีอะ
เพราะผม
นักมวยทุกคนอะพี่
ใช่ครับ
เพื่อนนักมวยทุกคนเนี่ยกว่าจะซ้อมมวยกว่าได้ต่อยเนี่ยมันเหนื่อยใช่ไหมแล้วพอเราต่อยแพ้หรือว่าอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์ด่านักมวยอย่างงู้นนี้ผมถามว่าคุณไม่ชอบผมเนี่ยคุณทำไมไม่เก็บไว้ในใจ
เหนื่อย ใช่เพื่อนพูดถูก
คุณจะมาคอมเมนต์ให้ผมทำไม แต่ถามว่าคุณคอมเมนต์ได้คุณมีสิทธิ์คอมเมนต์ได้เพราะมันเป็นสิทธิ์ของคุณมันเป็น Facebook มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณแต่ผมถามว่าคุณไม่ชอบผมอ่ะคุณจะมาเอ่ยปากทำไมว่าคุณไม่ชอบผมคุณมาคอมเมนต์ว่าผมทำไม
ใช่
มาทำให้แฟนคลับของผมทุกคนเนี่ยไปรุมด่าคุณเหรอ
ใช่ ผมก็เคยโดนนะแบบนี้โดนประจำด้วยนะ
มันผมว่ามันเป็นไอ้นี่แล้วมัน
ว่าโลก
เป็นโลกโซเชียลนักเลงคีย์บอร์ดใช่ครับใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นมานักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยไม่มีเฟซจริงนะที
อะไรนักเรียนคีย์บอร์ดเขาเรียก
ส่วนใหญ่จะเป็นเฟซปลอม
แบบว่า เอาเฟซปลอมมาด่าเขา
สร้างมาแล้วก็มาด่าเขาไม่ชอบเขา
ปุ๊บพอด่าไปปุ๊บก็ปิดทิ้งไปเลยพวกนี้
ใช่ครับใช่ครับ
คือว่าแบบ หากระแสไงเพื่อนสร้างกระแสบ้างสร้างอะไรบ้าง
ใช่ แต่ว่าเป็นการสร้างกระแสที่ผิดทางที่ผิดครับ ก็
แต่ ร้องไอ้รณชัยเขาก็บอกว่าน้ำหนักเท่ากันนะไม่ต้องต่ออะไรเงี้ย
ใช่ครับเห็นได้ ก็คือได้ดูคลิปนั้นที่เขาสัมภาษณ์น้องใช่
แต่เราได้ดูอยู่เราไม่พูดดีกว่า
ใช่ครับก็ได้ดูคลิปนั้นที่น้องเขาสัมภาษณ์ครับก็บอกว่า
อืม
ไม่ต้องต่อน้ำหนักหรอกเถียงพอแพ้มาก็หาว่าน้ำหนักนู้นน้ำหนักนี้
อ๋อนู่นนี่นั่น
ใช่ครับแต่ผมอยากจะบอกว่าน้ำหนักที่ดีที่สุดผมน่ะคือสูงสุดแค่121นะครับ
อ๋อ
ต่ำสุดคือ119
อันนั้นเขาบอกว่า123
123 124แต่ถ้าให้ผมต่อยผมก็ต่อยให้ครับเพราะว่า ผมไม่เลือกตัวชกอยู่แล้ว
ว่าใหญ่ใหญ่กว่าเธอเราก็เจอมาแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าถ้าผมเลือกตัวชกได้ ผมพูดเลยว่าถ้านักมวยทุกคนเลือกตัวชกได้คุณจะมีโปรโมเตอร์ไว้ทำไม
เออใช่
ถูกไหมครับ
ถูกต้องเพื่อนเพื่อนพูดถูกอันนี้ถูกนะเนี่ย
ผม
อันนี้พูดดีเลยเนี่ย
ถ้านักมวยทุกคนเนี่ยเลือกคู่ชกได้เนี่ยทุกคนมันต้องเลือกคู่ชกที่อ่อนกว่าเราอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพื่อน
ไม่มีนักมวยคนไหนที่จะเลือกคู่ชกที่ว่าสูงกว่าเรา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถามว่าถ้าเราเลือกคู่ชกได้เนี่ยเราจะมีโปรโมเตอร์ไว้เพื่ออะไร
ใช่โปรโมเตอร์เขาเป็นคนแบบจัดมวยอ่ะ
ใช่โปรโมเตอร์เขาเนี่ยเขามีการจัดเขา
ประกบอะไรนู่นนี่นั่น
ประกบเรื่องน้ำหนักทุกอย่างครับผม
ให้แบบให้มันได้เสียที่สุดอ่ะ
ใช่ครับ
ได้เสียมากที่สุด
ใช่ครับ
บางทีนักมวยมันตัดสินเองไม่ได้นะสมมติว่าจะเรียกคนนี้เรียกคนนี้
ใช่ ใช่มันตัดสินเองไม่ได้ยันทุกวันนี้เรายังตัดสินไม่ได้เรายังไม่รู้เลยว่ากรรมการตัดสินยังไง
เฮ้ยโอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ก็ ตอนนี้ก็น้องๆในค่ายก็ซ้อมให้ใครบ้างนะที่ทวนให้ที่มีพระจันทร์ฉายทวนดูแล
ไม่ต้องถามว่าทุนให้ใครบ้างน้องๆทุกคนครับ
อ่า
ถ้าน้องๆทุกคนมีรายการเนี่ยผมเต็มใจที่จะช่วยทุกคนครับ
รวมถึงผมด้วยดีกว่า
รวมถึงเพื่อนเพื่อนผมด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโชคดีเป็นทุกคนครับน้องๆทุกคน
อ่า อืม
บางทีเนี่ยผมก็ช่วยทุกคนครับเพราะว่าหนึ่งเลยอาชีพมวยอ่ะมันไม่มีวันสิ้นสุดหรอกครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างอ่ะมัน
มันเก่ง
วิชามวยอ่ะ
คนละแบบกันดีกว่าเพื่อน
ใช่ครับมันเป็นการผมเรียกว่าไม่ใช่เป็นการสอนดีกว่าผมเรียกว่าเป็นการถ่ายทอดวิชาให้กับน้องๆดีกว่าอย่างนี้มันจะดีใช่ครับมันเป็นการเรียนรู้เราแก้ไขให้เขาแล้วอยู่ที่ว่าเขาจะนำขึ้นไปใช้หรือเปล่า
อ่า ใช่การเรียนรู้อะไรอย่างนี้ อืม
แต่ถามว่าตัวเราเองเก่งไหมเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากครับแต่ว่าเราแค่รู้วิธีการต่อย
ประสบการณ์เราเยอะมากกว่าอย่างนี้
ใช่ประสบการณ์เราเยอะครับใช่ครับ แต่ถ้าน้องๆคนไหนมีรายการเนี่ยไม่ต้องห่วงครับถ้าผมว่างหรือว่าผมไม่มีรายการ ถึงผมไม่มีรายการไม่ว่าผมจะอยู่เฉยนะผมบอกนะผมไม่มีรายการแต่มาดูได้เลยว่าผมลุกขึ้นซ้อมทุกวันวิ่งทุกวันผมไม่ได้การันตัวผมไม่ได้การันตีตัวเองว่าผมเป็นนักมวยที่ขยันรู้วินัยนะแต่ผมอยากให้ทุกคนการันตีตัวผมเองดีกว่า
อืมแล้วเวลาเราไม่มีรายการนี้ เวลานักเรียนเข้ามาสอนเราก็สอนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนฝรั่งคนไทย
พวกฝรั่ง
นักเรียนผู้หญิงผู้ชายครับถ้าผมว่างเงี้ย ผมก็จะไปช่วยสอนไปช่วย
ช่วยสอนช่วยจับเป้าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเทรนเนอร์ทุกคนเนี่ยเขาล่อเป้านักมวย
มันเยอะนะเพื่อนอ่า
เทรนเนอร์เนี่ยล่อเป้านักมวยอาชีพเนี่ยวันหนึ่ง4 คน 5 คน
อืม
เขาก็เหนื่อยแล้ว
ใช่
แล้วบางทีเราว่างเนี่ยเราก็มีน้ำใจขึ้นไปสอนให้เขา
ใช่ครับ
ครับ
ว่าเราเป็นการแบบช่วยเขาดีกว่าไม่ใช่แบบช่วยไปเอาอันนี้
ใช่เป็นการ มันเหมือนก็เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับเทรนเนอร์แล้วก็
แบ่งเบาภาระให้เขาใช่
อีกอย่างมันเป็นการทำชื่อเสียงให้กับค่ายของเราด้วยยิมของเราด้วย
ค่ายเรามันจะได้แบบไปรอดไงเพื่อน
ใช่ครับ
ช่วงนี้โควิดด้วยไง
ใช่ครับ
เราช่วยอะไรช่วยได้ก็ต้องช่วยกันนะ
ใช่ครับมันตอนนี้มันถามว่าเห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ตัวไม่ได้อะ
ใช่เพื่อน
เพราะว่าเราคือเราอยู่ตรงเนี้ยตรงค่ายมวยพีเคเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่เรียกว่าค่ายมวยแล้วอะเขาเรียกตรงนี้มันเรียกว่าครอบครัวแล้วอะมันเรียกมันคือเรากินอยู่กันทุกวันอะเอาง่ายๆเลยทุกวันเนี้ยเรากินอยู่กันแบบข้าวครอบครัวพีเคน่ะยิ่งกว่าเมียยิ่งกว่าครอบครัวเราจริงนะเพราะว่า
ใช่ครอบครัวไปแล้วเพื่อน ใช่ครับ บางที
เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราเจอทุกวันกินข้าวเล่นทุกวันแต่บางทีเนี่ยเรามีหน้าที่ซ้อมเนี่ย ภรรยาเราลูกเราเนี่ยยังต้องอยู่ห่างจากเรา
ใช่เพื่อนใช่
เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราไง
นี่เราอยู่พีเคมานี่กี่ปีแล้วนะ
เราอยู่นี่ประมาณอยู่นี่หลายปีนะเพื่อน
อุ้ยหลายปีแล้วนะ
แล้วก็อยู่ที่13 เหรียญอีก
13 ปีอีกไม่รู้กี่ปีนะเพื่อนนะ
รวมๆ10 ปีได้
ใช่ใช่
รวมๆ10 ปีอะ
ที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยนะ
เรากินนอนอยู่กันมา10 ปีอะ
อืม
แค่อ้าลิ้นปากก็เห็นแค่อ้าปากเห็นลิ้นไก่แล้ว
ไปไหนมาไหนด้วยกันนะ
ใช่ครับ
แค่เรื่องไอ้นั้น
ตัด
เยอะแยะ
เยอะแยะ ผมจะบอกนะว่าเพื่อนผมเนี่ยผมเป็นเพื่อนที่ผมเป็นเพื่อนรักผมเป็นคนนะเพราะว่า
ไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็มีใครอีกคนนึงพี่ปาล์มปกรณ์
ไปไหนมาไหนด้วยกัน โอ้โหแก๊ง คาราเมลอ่ะ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดแก๊งเนี้ยไปไหนแล้วมันเทิงอ่ะ
อืม
ขอที่ไหนมีดนตรีจัดไปเพื่อนผม
ใช่
แล้วที่ไหนมีความกวนตีนปกรณ์จัดไป แต่ถ้าแบบว่าแบบฮาๆหน่อยก็เดี๋ยวก็ไปรอดอะไปกันรอดอะครับผมบอกเลย
พูดเรื่องนี้นะ ไปเที่ยวนะไปเที่ยวนี่พระจันทร์ฉายเขาจะไม่กินเหล้ากินเบียร์เพราะว่าเขาไม่กินอยู่แล้วจะมีพวกผมพี่ปาล์มอะไรไปกินเหล้ากันเวลาเมาเนี่ยนะ นี่คนขับรถนะครับเขาจะเป็นคนขับให้
ขับรถกูไม่ว่าเลยเพื่อนกูต้องลากมันขึ้นไปอีกไอ้ที่ว่าลากนี่ขึ้นในนั่นลงอันนี้กูโคตรเหนื่อยแล้วตัวอย่างควายนั้นเลย
งานบวชผมคุณจำได้เปล่าที่ไปอ่ะ
ไม่อยากจะพูด
โอ้โหเย็ดเค
ผมไม่อยากจะพูดเรื่องงานบวชโอ้โห งานบวชโชคดีนี่สนุกมากนะครับแต่ผมสังเกตอยู่อย่างเดียวอะพระไม่ยอมนอนเลย ลูกพระไม่ยอมนอน
อ่านคำขานหน้าไง
อ๋อ
อ่านคำขานหน้าไง
ลูกวัดก็ไม่นอนนะสังเกตเลย
ต้องดูแลแบบว่าห้ามให้ลูกพี่ไปไหนไงเขาห้ามให้นาคไปไหนไงเพื่อน
แต่ผมจะมีอยู่อีกแผลหนึ่งนะ วัชรพลอะ วัชรพลเอาฝาบาทไปตีพระ ตีหัวพระนี่ผมงงเลย
ชิบหายลมพระใจก็บอกเฮ้ยโยม
ไม่ทันละโยมไม่ทันละโยม สัตว์ป้องผมเยอะตีละครังเลย
เฮียพระก็อื่นๆอยู่กินเหล้าอื่นๆอยู่พระ <coughs> อ่ะแล้วก็ ฝากอะไรถึงรุ่นน้องบางที่แบบอยากเป็นนักมวยแถวหน้าอย่างเงี้ยแบบตะวันแบบพระจันทร์ฉายตะวันฉายอย่างเงี้ย
ก็ ถามว่าผมเนี่ยทำมวยเก่งไหมผมไม่ทำมวยเก่งนะหรืออะไรแต่ว่า ผมจะพยายาม ซึมซับให้กับน้องๆทุกคนในค่ายอ่ะ
แบบว่าทำ
เพราะว่าก่
ซ้ำๆให้มันดู
อนสิ่งแรกเลยที่ผมจะมาก่อนแรกเลยสิ่งแรกเลยที่ผมจะมาทำก่อนที่ผมจะไปสอนน้องๆหรือว่าไปถ่ายทอดให้น้องเนี่ยผมต้องรู้ตัวเองด้วยว่าผมเนี่ยทำได้หรือไม่ถ้าผมทำไม่ได้ผมจะไม่ซึมซับให้กับน้องๆครับแต่ถ้าผมข้อไหนที่ผมทำได้เนี่ยผมจะซึมซับให้กับน้องๆ อย่างเรื่องการกินการเที่ยวเนี่ยครับไม่เป็นไรครับกินได้เที่ยวได้ผมไม่เคยห้ามน้องๆนะแต่ถ้าน้องมีรายการเมื่อไหร่พี่ขอ20 วันให้หยุดอยู่ในหน้าที่ตัวเองตื่นเช้าวิ่ง รู้หน้าที่มีระเบียบวินัยตัวเองไม่ต้องให้คนอื่นต้องมา คอยจำจี้จำไฉเราต้องทำซ้อมทำให้เสร็จรีบเสร็จรีบนอนรีบพักผ่อน
พอมันได้กับเราหมดอ่ะเพื่อนใช่ไหม
เพราะว่าผมถามว่าสิ่งนี้ที่เราทำไปเนี่ยมันไม่ได้กับใครเลยไม่ได้กับตัวเราเองหมด
อืม ใช่
แล้วถามว่าเวลาคุณซ้อมเนี่ยคุณมีแรงคุณซ้อมคุณมีแรงเนี่ยเวลาไปต่อยคุณก็มีแรงคนเราถ้ามันมีแรงสมองมันก็แล่นผมพูดเลย
อ่ะเวลาแบบชนะมาก็คุ้มใช่ไหมเพื่อนคุ้มกับค่าเหนื่อยอ่ะ
ใช่ มัน คุ้มกับค่าเหนื่อยครับเนี่ยเราต่อยเสร็จแล้วก็พัก
อ่า
ไปผ่อนคลายอาทิตย์หนึ่งคุณจะน้องจะกินแล้วผมไม่เคยห้ามนะ
อืม
ผมพูดเลยว่าน้องจะกินเหล้ากินเบียร์เงี้ยผมไม่เคยห้ามผมไม่ได้แค่เตือนเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเขาจะกินเราจะเอ้ยมึงอย่าไปกินนะ
ใช่ ใช่ครับ อืม
มันเกลียดเราอีกอย่างเงี้ย
ใช่เพื่อน
เราก็ได้แค่เอ้ยกินเบาๆนะมีรายการแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยเราพอที่จะตักเตือนได้
อืม อืม
แต่อยากจะบอกเลยนะครับน้องๆทุกคนครับคนอื่นครับน้องๆทุกคนครับที่ว่าอยากจะเป็นนักมวยแถวหน้าของเมืองไทยครับ หรือว่าน้องๆที่อยากจะเป็นนักมวยครับสิ่งแรกเลยที่น้องจะต่อยมวยครับน้องต้องมีใจที่มันรักมาก
ใจต้องมาก่อนใช่ไหม
ผมจะบอกเลยว่า ต่อให้คุณขยันแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่มีใจที่มันรักมวยไทยมากนะคุณก็ไปไม่รอดเพราะว่ามวยไทยเนี่ยเป็นอาชีพที่เหนื่อยมากๆผมบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆและสองเลยเวลาก็ไม่ค่อยมีให้กับครอบครัวนะครับผมพูดนี้เลย
ใช่เพื่อน ลดระเบียบ
และสามเลยมันต้องมีระเบียบวินัยตัวเอง
อยู่ในกฎตลอดนะ
อยู่ในกฎตัวเองครับต้อง3 ทุ่มกว่ายึดโทรศัพท์อย่างงู้นงี้บางคนเนี่ยมัน
อืม
บางคนมันติดโทรศัพท์มันห่างไม่ได้ไง
ใช่บางคนมันรับไม่ได้เพื่อน
ใช่มันรับไม่ได้มันก็ผมถึงบอกครับว่า สิ่งแรกเลยถ้าเราจะต่อยมวยเนี่ยหัวใจต้องเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ใจเราต้องสู้เป็นอันดับหนึ่ง ครับผมก็ผมอยากจะฝากน้องๆนะครับทุกคนนะครับ นักมวยคนไหนครับ ที่ต่อยมวยอยู่นะตอนนี้ก็ขอทุกคนครับสู้ชีวิตนะครับพลิกผันชีวิตให้ดีนะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันระบาดแล้วมันทำให้วงการมวยเราเนี่ยกำลังแย่ลง
อืม drop ลง
แล้วไม่ดอกมันแย่ลงนะตอนนี้มันแย่ลงเลยนะครับขอทุกคนครับพยายามอย่าท้อครับ
อ่า
ท้อเราท้อไปเนี่ย แล้วคนข้างหลังเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เรา
อืม
ครอบครัวเราเนี่ยเขาจะเหนื่อยเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่หมดอะไรมันก็แย่หมดครับ
แย่หมดนะเพื่อน
ต่อให้คนรวยมันยังแย่เลย
อืม
มันขนาดคนรวยเขายังร้องเลยแล้วเรานับภาษาอะไรกับหาเช้ากินค่ำ
ใช่เพื่อน
เหมือนหมาเหมือนชีวิตหมาล่าเนื้อ
อืมเหมือนที่เขาบอกหมาล่าเนื้อนะ
ต่อยแพ้ก็โดนด่า
ชนะมาก็เสมอตัวเออดีไป
ชนะมาก็ดีไป แต่ถามว่า เวลาที่เราแพ้เนี่ยกำลังใจเราอยู่ที่ไหนนะไม่ใช่คนที่ครอบครัว
อืมใช่เพื่อน
เพราะว่าการที่เราจะได้เงินสักบาทเนี่ยในแต่ละครั้งที่เราต่อยเนี่ย เราต้องซ้อมมันถึง20 วัน ไหนจะต้องลดอดข้าวอดน้ำอีก4 วัน
เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงที่นักมวยมันลำบากอ่า
แล้วเราก็ต้อง ใช่แล้วเราก็ต้องขึ้นไปเจ็บตัวอีก
ใช่
แต่ถามว่าเราต่อยไงให้ถามว่าเราทำไงอะให้เราไม่เจ็บตัวเยอะเราต้องฟิตซ้อมให้ดีให้เรามีแรงชกพอเรามีแรงชกเนี่ยสมองเราก็จะปลอดโปร่งมันก็จะแล่นร่างกายเราก็จะดี
ใช่เพื่อน
แต่ถ้าเราไม่ซ้อมไม่ขยันซ้อมขี้เกียจซ้อมเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าทุกคนไปไม่รอดต่อให้เก่งระดับเหินฟ้านะ
ใช่ครับ
ต่อให้มันอยู่ระดับเหินฟ้า
เดี๋ยวก็ตกลงมาเหมือนเดิมเพื่อน
มันก็ต้องมีฟ้ามันก็ต้องมีดีขึ้นอีกแต่ถามว่าถ้าวันใดหนึ่งคุณอยู่ทางนี้คุณพัฒนาทางนี้อีกวันหนึ่งคุณพัฒนาเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามวยไทยอ่ะจำเลยว่ามันไม่มีวันสิ้นสุดแน่นอน
เขาเรียกว่ามันเป็นศาสตร์
มันเป็นศาสตร์แล้วมวยไทยเนี่ยมวยไทยเป็นมรดกประจำชาติไทยของเรานะครับ
อ่า ใช่ แล้วก็ไม่มีวันเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดดีกว่า
ใช่ครับคุณเก่งตรงนี้มันก็ต้องมีแก้มึงแก้นี้เดี๋ยวมันก็ต้องมีแก้นี้
เราเก่งคนนี้เดี๋ยวก็มีคนเก่งกว่าเราอีก
ใช่มันต้องมีคนแก้ไปเรื่อยแต่ถามว่าไอ้คนที่เก่งกว่าเราเนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าเราต้องแก้ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยแต่ถามว่าถ้าผมเนี่ย
ใช่ อืม ใช่ อืม
มาถึงทุกวันนี้ได้เพราะอะไร เพราะหนึ่งเลยอะ เราเจอรุ่นพี่ที่ดีสองเลยเรามีคำแนะนำที่ดีจากรุ่นพี่แล้วก็เทรนเนอร์
เราเจอรุ่นพี่ดีด้วย
และสามเลยแล้วเราก็ มีคนที่คอยดันเราแล้วก็
อืม
เราต้องรู้ ต่อให้ผมบอกนะน้องมวยทุกคนนะต่อให้คุณจะมีคนดันหรือว่าคนที่เขาดีกับคุณหรืออะไรทุกอย่างนะถ้าคุณไม่รู้ระเบียบไม่รู้วินัยในตัวเองนะ
ไม่มีความมุ่งมั่น
คุณก็ไม่จบ
ใช่
และที่สำคัญครับถ้าคุณไม่มีคำว่าตั้งเป้าหมายคุณจะไม่ไปถึงจุดนั้นแน่นอน
เราเป็นแชมป์กี่เส้นนะเพื่อน
ผมเป็นแชมป์ประมาณ
มีเป็นแชมป์รุ่นอะไรบ้างครับ
6-7 เส้นผมมี อดีตแชมป์105 ปอนด์2 สมัยครับ
105 ปอนด์
แล้ว
ลุกลาบเนิน
ราชดำเนิน2สมัยแล้วก็แชมป์112
อ่า
ปอนด์ราชดำเนิน
ลาบเนินแล้วก็
แล้วก็แชมป์ S1 ของวันธงชัยราชดำเนิน
ลาบเนิน
แล้วก็แชมป์118 ปอนด์ลุมพินี
ลุมพินี
ล่าสุดเป็นแชมป์122 ปอนด์ลุมพินีครับแล้วก็ล่าสุดนี้เป็นแชมป์สากลอาชีพ
22 ปอนด์ สากลโอ้ยอดมวยสองแบบ
2ใช่ครับเป็นแชมป์สากลอาชีพ2เส้นครับ126
อืม
ปอนด์กับ118 ปอนด์ WBA เอเชียเซาท์ครับผม
ใช่
ตอนนี้ปัจจุบันเป็นแชมป์118 ปอนด์ของ WBA เอเชียเซาท์อยู่ครับ
โอ้โหยอดมวยสองแบบเลยนะตัวจริงเลยนะ
ครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
อืม เอาติดตามคุณช่องไหนช่องทางไหน Facebook
ช่องคลอดมี ยังไงก็ฝากติดตามในทาง Facebook ด้วยครับนนทสิทธิ์เพชรน้ำทองครับแล้วก็
อ่า
IG นะครับ
เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้นะครับ
IG นะครับ IG เป็นพระจันทร์ฉายภาษาอังกฤษนะเป็นพระจันทร์ฉาย
ครับผม
PK ครับหรือว่าโกนนท์นะครับ
อ๋อ
ครับผมก็ติดตามได้ทาง2ช่องทางนี้นะครับผมแต่ถ้าอยากจะติดตามช่องทางโชคดีก็
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ปลาร้าได้ขายอยู่ไหมเนี่ย
<laughs> ปลาเจ๊งไปแล้ว
จะเอ้ย
<laughs> ยอโควิด
เจ๊งไปแล้วเหรอเดี๋ยวออกโควิด
ปิดก่อน
ปิด
ปิดกิจการถาวร
ทุน เฮ้ยปิดการไว้คร่าวๆ
อ๋อคร่าวๆอ่ะ สุดท้ายนี้ฝากอะไรแบบ ถึงแบบคนที่เป็นแฟนคลับแล้วบ้างว่าเรามีรายการวันไหนหรือยังไงบอกเขาหน่อย
ก็ยังไงครับก็ฝาก FC หรือว่าแฟนคลับของพระจันทร์ฉายแล้วก็ค่ายมวย PK ของพวกเรานะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจกับพวกเราตลอดไปนะครับแล้วก็ส่วน แฟนคลับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีเสื้อพระจันทร์ฉายใส่นะครับ
นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใส่เราเอานะครับ
ข้างหลังเห็นยังเห็นยัง
ราคาไม่แพงครับใส่สบายมากผมบอกเลยว่าใส่สบายมาก450 บาทรวมส่งครับผม
ค่าส่งฟรี
450 บาทเนี่ยรอรับเสื้ออย่างเดียวครับ
รอรับเสื้อเดียวค่าส่งฟรีนะครับ
ใช่ครับแต่ผมบอกเลยว่าเสื้อนี้ใส่ประมาณ3 ปียังไม่ขาดเลยเป็นผ้าดีมาก
ผ้าเนื้อผ้าดีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ วันนี้เราก็ได้อะไรจากพระจันทร์ฉายเยอะนะครับ ว่าก่อนจะเป็นมวยแนวหน้า ว่าเขาเป็นมันยังไง แล้วก็เขามีการฟิตซ้อมยังไงมีการดูแลร่างกายยังไง
ครับ
น้องๆที่อยากเป็นมวยแนวหน้าอย่างนี้ก็ฟังไว้นะครับ เนี่ย
มันผมจะพูดนะเยอะนะเยอะนะไม่ว่าจะเป็น
เป็นคำมา
นักมวยบ้านนอกหรือว่าเป็นนักมวยอาชีพเนี่ยที่ว่า
ใช่
ผมพูดหน้าพวกนี้ว่าน้องๆเนี่ยทักมาถามผมตลอดนะว่าพี่ผมอยากเก่งเหมือนพี่ผมต้องทำยังไงเนี่ยผมก็ได้แค่แนะนำน้องไปว่าเราต้องรู้หน้าที่เราต้องมีวินัยนะ
ระดับแรกเลยหน้าที่มาสำคัญที่สุด
เพราะว่าสิ่งใช่ครับ ใช่ครับมันต้องมีวินัยคือมันเราต้องปลุกความเป็นในตัวเราว่าเราต้องมี
ผมฮึกเหิมดีกว่าเพื่อนผมฮึกเหิมดีกว่า
ว่าเราใช่ว่าเราต้องมีวินัยตัวเองอะไรตัวเองครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมครับ
ทางช่องทางของเพื่อนผมก็ได้ครับหรือว่าทางช่องทางของผมก็ได้ครับ
ตาม The Lucky Man โชคดี Channel
The Lucky Man โชคดีโอ้โหชื่อมันแปลว่าอะไรขอผม ขอ
The Lucky Man หมายถึงโชคดีไงเพื่อน
โชคดี
โชคดีก็หมายถึงโชคดี
จ้า
Channel ก็หมายถึง Channel ครับ
ครับ The อะ เฮ้ย อะไรกัน อะไรกัน
The Lucky Man หมายถึงว่าโชคดี
อ๋อ The Lucky Man มันแปลคำว่าโชคดี
ใช่ครับ แล้วก็โชคดีก็ผมนี่แหละ
อ๋อ
Channel ก็หมายถึงช่อง
อะไรกันครับเนี่ย
ก็วันนี้ก็คร่าวๆนะครับ มารู้จักประวัติของพระจันทร์ฉายคร่าวๆ แล้วงวดหน้าผมจะพาไปเจาะลึกนักมวยคนไหนก็ฝากติดตามช่อง
The Lucky Man
โชคดี Channel
โชคดีฉันโอเค
ฝากกดติดตามกดไลค์ กด
สครับ
Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ